เฮ้ย มาปะวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห scatter เข้าสี่ตัวว่ะ โอ้โห มาเล่น bet สี่สิบถึงเข้า ไอชิบหาย มา ได้รอบ free spin อีกสิบรอบ จัดมาจ้า อ่า โอ้โหจะได้อะ อ้าว กล้วยมา เฮ้ย คูณสี่อะไรวะ ได้มาสี่สิบบาท ยังไงครับเนี่ย โอ้โห มา จังหวะนี้ อือหือ อือหือ สวยไปสิ โอ้โหย เออ นั่นแหละ อืม อือหือ คูณเข้าไป โอ้โห คูณสิบ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทยั่วๆจ้า โหย นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะคะ ทุนนะคะ หกร้อยสามสิบบาทนะ จนเล่นเหลือ หกสิบเอ็ด บาทนะเพื่อนๆ เรามาเล่น bet สี่สิบบาทถึงได้นะคะ โอ้โห ได้มา หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะเพื่อนๆ เหลืออีกสามรอบ free spin มา สองรอบแล้ว อ่ะโอเคเนาะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วเนาะ อ่านะคะ อ่ะโอเคนะคะ อ่ะกดต่อเลยจ้า อ่ะกดดำเนินการต่อเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้ามาในตัวเกมเรียบร้อยแล้วเนาะ เกมนี้นะคะ เดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่ หก บาทนะคะ สูงสุดอยู่ที่ สามพัน บาทเนาะนะคะ อ่ะวันนี้เราก็ได้เตรียมงบมาอยู่ที่ หกร้อยสามสิบ บาทนะคะ อ่ะก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูตารางอัตราจ่ายของเขาก่อนเลย นี่นะคะ ค่าการจ่ายเงินรางวัลของเขานะคะ อ่ะ เห็นไหมคะ ลูกอมของเขาราคาก็จะแตกต่างไปเลยนะคะ อ่ะ ผลไม้เนาะ นะคะ กล้วยจะน้อยหน่อยนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็คือสัญลักษณ์ scatter นั่นเองนะคะ scatter สามารถ อ่า ปรากฏวงล้อในตำแหน่งใดก็ได้เนาะคะ โอเคนะคะ อ่า เห็นไหมคะ เราก็จะมีตามนี้เลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ลองเข้ามาอ่านดูกันได้เลยนะ อ่ะ อันนี้ก็คือรูประเบิดนั่นเองนะคะ ก็จะปรากฏในระหว่างรอบ free spin นั่นเองเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ ถัดไปเลยจ้า อ่า ลองเข้ามาอ่านกันดูได้เลยนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะเล่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะคะ อ่า มา มาเล่นเป็น สิบสอง บาทเลย อือหือ อ่ะ เดี๋ยวเราเรามาดูกันเลยนะคะว่า เกมนี้นะคะ เราจะได้หรือจะเสียนะคะนะ อ่า เอาทุนมา หกร้อยสามสิบ บาทนะคะ เอาเว้ย อ้าว หมุนไปเรื่อยเลยจ้า กล้วยมา เฮ้ย โอ้โห สวยจ้า องุ่นลงมาหรือเปล่า นั่นแหละ เฮ้ย สุดยอดเลยนะคะ มา เราได้หกร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาลดเบ็ดกันดีกว่านะคะ อ่า ซื้อฟีเจอร์กันดีกว่านะคะ อ่ะซื้อไปเลยจ้า อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าหกร้อยสามสิบบาทตรงนี้นะคะจะทำกำไรให้เราได้เท่าไหร่เนาะนะคะอ่ะแต่ถ้าใครนะคะที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะจ๊ะไม่แนะนำให้รับชมนะคะโอ้โหมา โอ้โหสวยคูณแปดจ้า โอ้โหได้มาเจ็ดสิบเก้าบาทนะคะจังหวะนี้นะโอ้โหเสียดายอะแตงโมอะ โอ้โห อ้าวแตงโมมานะคะเฮ้ย ชิบหายแล้วนะคะ โอ้โหคูณสิบ อือหือ โอ้โหหกสิบสามบาทจ้าจะรอดหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะอ่ะแต่ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปเนาะโอ้โหสวยนั่นแหละ อือหือก็มาดิครับหูยสวยมากเลยนะคะได้มายี่สิบสี่บาทจ้าโอ้โหเบ็ดหกบาทนะคะ อือหือยี่สิบสี่บาทนะคะรวมยอดมา สองร้อยสิบสี่บาทจ้าโอ้โหเรียบร้อยนะคะซื้อฟีเจอร์ก็ไม่เข้านะคะโอ้ยมาเราก็มาเล่นแบบไม่ซื้อฟีเจอร์กันดีกว่ามาอืมสิบสองบาทเลย อ้าวมา อือหือ โอ้โหเกลือทั้งนั้นเลยนะคะ อ้าวกล้วยมาไหลต่อเลย ว่าไงจังหวะนี้ อือหือแค่นี้เหรอ องุ่นมา โอ้โห สิบบาทเองอะไรวะ อ้าวไหลต่อไปเลย โอ้โหอะแต่ถ้าใครนะคะที่อยากเล่นเกมเดียวกับเรานะคะก็สามารถคลิกลิงก์ไลน์หรือ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะอ่าเปิดเซอร์เพียงขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทก็สามารถเล่นได้นะคะเกมนี้เนาะโอ้โหหมุนเร็วเกินไปนะคะใจร้อนนะเออเริ่มหัวร้อนแล้วเนาะ <laughs> จะหมดแล้วนะคะหกร้อยบาทนะเออ อือหือมาจังหวะนี้ไหลต่อโอ้โหไม่ไหลนะได้มาเจ็ดบาทอะไรวะ อ่ามาเพิ่ม bet หน่อย อือหือ bet สิบแปดบาทนะคะจังหวะนี้นะโหเหลือเงินไม่ถึงหนึ่งร้อยนะคะจะรอดหรือเปล่านะ โอ้โหสวย มา อือไหลต่อจังหวะนี้รออะไรล่ะครับอือหือสวยกล้วย อ้าวมาสิ โอ้โหหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดบาทอ่ะต่อทุนมาหน่อยนะคะ อ่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ จะได้กำไรหรือจะขาดทุนนะคะโอ้โห เฮ้ย อือหือองุ่น สวยอ้าวกล้วยมาสิคะ จังหวะนี้อือหือ scatter ไม่ไหลนะคะ อ่า อ่ะแต่ถ้าใครนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ เราก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ให้ด้วยนะคะอาจจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรากันเนาะ สามสิบบาทยั่วๆจ้า เฮ้ยจะรอดหรือเปล่าเนี่ย bet สิบแปดบาทนะเนี่ย โอ้โหตายแล้ว เฮ้ย ยังไงครับยังไงคะ bet สิบแปดบาทนะเพื่อนๆจะรอดหรือจะเกลือนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อือหือ อือหือยี่สิบเจ็ดบาทจ้าโอ้โหเหลือร้อยหนึ่งบาทนะคะว่าไงรอบนี้มาเดี๋ยวเรามาเล่น bet สี่สิบบาทกันเลยดีกว่า อ้าวกล้วยมา เออไหลต่อหรือเปล่าจังหวะนี้นั่นแหละสวย อือหือเฮ้ย มาปะวะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห scatter เข้าสี่ตัวว่ะ โอ้โหมาเล่น bet สี่สิบถึงเข้าไอชิบหายมาได้รอบ free spin อีกสิบรอบจัดมาจ้า อ่า โอ้โหจะได้อ่ะ อ้าวกล้วยมา เฮ้ยคูณสี่อะไรวะได้มาสี่สิบบาท ยังไงครับเนี่ย โอ้โหมาจังหวะนี้ อือหือ อือหือ สวยไปสิ โอ้โห เออนั่นแหละ อืม อือหือ คูณเข้าไปโอ้โหคูณสิบเจ็ดร้อยแปดสิบบาทยั่วๆจ้า โหยนึกว่าจะไม่รอดแล้วนะคะทุนนะคะหกร้อยสามสิบบาทนะจนเล่นเหลือหกสิบเอ็ดบาทนะเพื่อนๆเรามาเล่น bet สี่สิบบาทถึงได้นะคะโอ้โหได้มา หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วนะเพื่อนๆเหลืออีกสามรอบ free spin มาสองรอบแล้ว อือหือจัดต่อจ้า โอ้โหได้แค่เนี้ย โอ้โหสามร้อยยี่สิบมา อ้าวมา รอบสุดท้ายนะคะรวมยอดจ้าโอ้โห สองพันสามร้อยสี่สิบแปด บาทยั่วๆจ้าอ่ะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครนะคะที่ยังไม่กดไลค์กด subscribe เราก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเราเนาะถ้าคลิปนี้เราพูดผิดประการใดเราต้องขออภัยด้วยนะคะอ่ะคลิปนี้กำไรของเราก็พอใจแล้วเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะสวัสดีจ้า
นี่บ้าหรือเปล่า ฮะ จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลย